สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศ สองทุ่มครึ่ง ของสวีเดนนะคะ วันนี้พี่ฝนพา แฟนออกมาวิ่งนะคะ แล้วก็ มาถึงตรงนี้ก็คือป่า ฮาร่อนนะคะ ราสเบอร์รี่ ตรงนู้นก็เป็น ไร่ข้าวนะคะ ไร่ข้าวฝรั่ง ที่ป่าฝั่งนู้นก็คือป่าที่พี่ฝนไปเก็บเห็ด นู้นนะคะ ฝั่งนู้น โอเค เดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปดู อะไร นี่ค่ะ นี่ก็คือต้น ฮาร่อน ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่ ก็มาแวะเก็บ นะคะ จะพามาดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็มีคนมาเก็บบ้างแล้วแหละ ก็เริ่มจะบางๆนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังมีอยู่นะ สุกเร็วมาก ลูกใหญ่ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วก็จะหักกิ่งมันไป เพราะว่ายืนเก็บไม่ไหว ในอันนี้มี ไอ ตัวอะไรนะลิ้นที่กัดวัวกัดควายอ่ะ เขาคงคิดว่าเราเป็นควายอ่ะ <laughs> ก็เลยจะมาชิมเราดู นี่นะคะ เอ้ย กล้องก็จะใสๆหน่อยนะ เพราะว่า ไอตัวนั้นมันตอม นี่ แดดจ้าเลยนะ นี่คือเวลา สองทุ่มครึ่ง ของสวีเดน นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตรงนี้ หักกิ่งไปนั่งเก็บเอา ก็เก็บมาได้นิดๆหน่อยๆแล้วแหละ ออกมาวิ่งก็ถือกล่องมาด้วย เพราะว่ารู้ว่าจะวิ่งมาทางนี้ก็เลย ถือติดมา โอ้ หักไม่ออก เหนียว ต้นนี้เหนียวเหนียว พาไปดูทางไหนดีอะมันเยอะมากเลยอะดูสีแดงไปหมดนะ เห็นไหม ดูน่ะ ใช่หมดเลย เดี๋ยวพาไปตรงนู้น นี่นะคะ เห็นไหม อยู่ใต้ต้น ลูกอันนี้อร่อยนะ แต่ว่าเม็ดเขาก็จะเยอะนิดนึง ก็จะมี อันนี้ก็คือ ฮาร่อนป่านะคะ ที่มันเกิดขึ้นเอง นะคะ เนี่ย จะเกิดขึ้นเอง บางที่เขาก็จะปลูกนะคะ เนี่ย ขึ้นตามทาง ขึ้นข้างทางในป่านะ นี่ จะเป็นรอยคนเดินนะคะ คนจะมาออกกำลังกาย มันขึ้นทั่วไปอ่ะ มันไม่มีใครมาเก็บมากมายหรอก ส่วนมากก็จะเป็น คนแถวนี้แหละ คนพื้นที่เนาะ เขาก็จะมา นี่ค่ะ เห็นไหม เนี่ยมันสะท้อนแสงเนาะมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวพาไปตรงนู้น พาไปดูในกล่องเลยแล้วกันเนาะว่ามัน ได้เยอะขนาดไหนไปะ นี่ค่ะก็เก็บมา กอง เดี๋ยวเก็บตรงนี้เสร็จแล้วก็จะกลับแล้วแหละอันนี้ก็ได้มา เอากล่องมาใส่นะนี่ค่ะ กล่องใหญ่นะเนี่ยกล่องใหญ่ เก็บได้เยอะแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวเก็บ ราสเบอร์รี่หรือสวีเดนเขาเรียกว่าฮาลอนนะคะเอาไปใส่ไอศครีมไปทำแยม อร่อยมากหอมกลุ่น โอเคแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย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 บ๊ายบา
Bye.
ย
Bye, Thailand.